ต้องดึงคนไทยกลับมาด้วยชาติพันธุ์ของเรา เราจะต้องเป็นเกษตรที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนี้ ถ้าเป็นนิกนะครับ เราไม่มีเทคโนโลยีของเราแม้แต่อย่างเดียวเราพยายาม อย่างเดียวยังไม่มีเลยนะครับ เพราะบ้านเราคือเกษตร นะครับ ชาติพันธุ์เราคือเกษตร เราต้องสร้างเม็ดเงินจากเกษตรให้ได้ แต่ด้วยตัวใดครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาช่วยกันคิดนะครับ ต้องขอบคุณท่านสสเป็นอย่างยิ่งนะครับ เราผมอยากช่วยกันนะครับ ขอบคุณท่านสสครับ
อ่ะเหลืออีกคำถามหนึ่งมีมีใช่ไหมฮะเชิญเชิญยังมีเวลานิดนึง
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายภูมิพัฒน์พชรทรัพย์พรรคเพื่อไทยจังหวัดนครพนมเขตหนึ่ง ผมมีคำถามที่สองอยากจะเรียนถามรัฐบาลและก็รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ว่ารัฐบาล มีนโยบายที่จะแก้ไขเรื่องน้ำกินน้ำใช้น้ำเพื่อการเกษตรให้พี่น้องเกษตรกรพี่น้องที่อยู่ในชนบท และถนนเพื่อการเกษตร ปัจจุบันถนนเป็นหลุมเป็นบ่อทำการเกษตรไม่ได้ แล้วก็ไฟฟ้าเพื่อการเกษตรก็ขาดแคลน หลาย ครอบครัวหลายเกษตรกรอยู่มา ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีก็ยังไม่มีไฟฟ้า แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาต้องเดินทางจากบ้านไปสู่สวนสู่ไร่นา ยี่สิบ กิโล สามสิบ กิโล ไปเช้าเย็นกลับ ค่าน้ำมันก็แพง มันก็เลยทำให้เป็นการเพิ่มต้นทุนในการทำการเกษตร ก็เลยอยากจะให้รัฐบาลมีนโยบายที่แก้ไขอย่างยั่งยืนถาวร มีระบบสาธารณูปโภคให้พี่น้อง ชาวไร่ชาวนา พี่น้องเกษตรกรของเรา ทุกวันนี้ การอภิปรายหารือตอนเช้าก็มีแต่เรื่องน้ำกินน้ำใช้ ถนนหนทางไฟฟ้าเพื่อการเกษตร กันอยู่ทุกวันวันละหลายสิบคน ซึ่งเป็นการเสียเวลามากก็อยากจะรบกวนท่านรัฐมนตรี ได้ มีข้อเสนอแนะกับรัฐบาล ได้ช่วยเหลือ พี่น้องเกษตรของเรากราบขอบพระคุณครับ
เชิญรัฐมนตรี
ครับขอบคุณท่านสสนะครับท่านภูมิพัฒน์นะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับด้วยความห่วงใยของพี่น้องซึ่งเป็นคนฐานรากของแผ่นดินนั้นนะครับเป็นสิ่งที่ควรอย่างยิ่งนะครับในเรื่องของถนนหนทางเนี่ยนะครับก็คงต้องฝากทางคมนาคมนะครับพอดีท่านรัฐมนตรีอยู่ที่นี่พอดีนะครับต้องฝากท่านรัฐมนตรีในส่วนของคมนาคมนะครับและแม้และแม้แม้กระทั่งท้องถิ่นเพราะอาจจะเกี่ยวข้องอยู่สองส่วนที่เป็นหลักนะครับก็คือ ทางท้องถิ่นถนนที่อยู่ในความดูแลของท้องถิ่นแล้วก็ถนนที่อยู่ใน ความดูแลของคมนาคมนะครับส่วนเรื่องปัญหาเรื่องไฟนะครับก็คงจะอยู่ที่กระทรวงพลังงานนะครับผมก็พยายามที่จะไป ประสานและขอความร่วมมือนะครับในส่วนของ พี่น้องเกษตรกรเนี่ยที่มีต้นทุนที่สูงขึ้นเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าหลักเลยเนี่ยนะครับคือปุ๋ยยานะครับที่มันเป็นเงาตามตัวของพี่น้องเกษตรกรมาทุกยุคทุกสมัยนะครับข้าวขึ้นปุ๋ยขึ้น ยาขึ้นนะครับมันจะเป็นแบบนี้ในวงจรของธุรกิจนะครับ ข้าวนะครับคือผลผลิตทางการเกษตรที่เกี่ยวขึ้นมานะครับท่านไม่สามารถที่จะเก็บมันไว้ได้เพราะอะไรครับมันเน่ามันเสียมันบูดมันเปื่อยนี่คือประเด็นปัญหาของพี่น้องเกษตรกรไทยที่เราต้องยอมรับความจริงว่าข้าวคือสินค้าที่พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะเก็บรักษามันไว้ได้เพื่อเรียกราคาหรือต่อรองราคากับพ่อค้าแล้วพ่อค้าคนไทยเนี่ยนะครับก็ไม่เห็นอกเห็นใจเกษตรกรอย่างที่ท่านบอก นะครับว่าถึงเวลาก็เอารัดเอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับซึ่งเราต้องช่วยกันแก้ไขในส่วนนี้ผมก็จะสะท้อนไปถึงรัฐบาลนะครับซึ่ง ในส่วนของข้าวเนี่ยนะครับ มีท่านนายกเป็นประธานในเรื่องของนโยบายข้าวผมก็จะสะท้อนสิ่งที่ท่านสสได้พูดนะครับในส่วนของ ราคาผลผลิตทางการเกษตรนะครับโดยเฉพาะเรื่องข้าวเนี่ยก็จะอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์เป็นหลัก นะครับกระทรวงพาณิชย์เป็นผู้ขายกระทรวงเกษตรเป็นผู้ผลิตนะครับเป็นผู้พัฒนาพันธุ์ในการที่จะทำให้เกิดสิ่ง หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นในมิติใหม่อย่างที่ผมบอกท่านไปว่าสิ่งที่ผมคิดให้กับกรมการข้าวยุคใหม่นะครับไม่ใช่คิดเพียงแค่สิ่งที่มองเห็นเป็นรูปธรรมหรือเป็นความฝันแล้วพอถึงจบกระบวนการเกษตรกรตายเหมือนเดิมนะครับให้ปลูกได้ข้าวเท่าหนึ่งแล้วจะเอาข้าวไปไหน นะครับในส่วนของกรมพัฒนาที่ดินที่ผมดูแลก็ทำ AgriMap นะครับเพื่ออะไรเพื่อในสิ่งที่ท่านบอกว่าเรื่องน้ำนะครับกรมชลประทานเนี่ยนะครับก็พยายามทำในเรื่องน้ำปีหนึ่งเป็นเงินเป็นแสนล้านนะครับแต่ทั่วประเทศของเราเนี่ยเราต้องยอมรับว่าทุกส่วนเนี่ยการทำเกษตรเนี่ยมันรอฟ้ารอฝนรอน้ำเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ เราพยายามทำมาตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังเป็นปัญหาคาราคาซังอยู่เรื่องน้ำก็ไม่จบไม่สิ้นนะครับที่จะทำให้พี่น้องคนไทยทุกคนได้ประโยชน์จากการใช้น้ำอันนี้เราก็ต้อง เห็นสิ่งที่สิ่งที่ต้องมาช่วยกันสร้างคืออะไรครับ ให้ลูกฐาน ลูกหลานไทยรวยให้ได้ครับถ้าลูกหลานไทยรวยนะครับตรงนี้ปัญหาทุกอย่างจะจบหมดเลยครับ ปัญหาทุกอย่างจะจบหมดเลยครับ เอส ดี จี สิบเจ็ด ข้อปัญหาความเหลื่อมล้ำต่างๆนะครับเกิดขึ้นเพราะอะไรครับเกิดขึ้นเพราะปัญหาเดียวที่เราต้องตั้งมุ่งเป้าเป้าไปสู่การแก้ไขคืออะไรครับปัญหาความยากจนครับ ความไม่มีกินความเป็นหนี้สินความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาความเหลื่อมล้ำทางที่อยู่อาศัยความเหลื่อมล้ำทางสาธารณสุขจะหมดไปครับถ้าเราช่วยกันแก้ปัญหาความยากจนปัญหาความยากจนของคนไทยคืออะไรครับคือทำเกษตรไม่มีมูลค่า ถ้าเรายังพูดกันเป็นภาพสวยหรูเราก็จะเจออีกร้อยปีเราก็จะเจอแบบเดิม แต่ถ้าเรามาช่วยกันแก้ไขให้พี่น้องจริงๆนั่นแหละลูกหลานไทยจะกลับมาเป็นผู้ที่มีรายได้อย่างที่ผมบอกนะครับผมไปดีเบตที่ภาคอีสานเนี่ยผมบอกว่าลูกหลานไทยเกี่ยวหญ้าเป็นก็รวยได้แล้ว แค่นี้ ถ้ามาเรามาช่วยกันแค่นี้เขาก็ช่วยพ่อแม่เขาที่เป็นชาวนาได้แล้วเขาก็สามารถหลุดพ้นเขาสามารถเลือกเรียนได้เองเขาสามารถเลือกกินได้เองเลือกที่จะจับจ่ายใช้สอยได้เองเลือกที่จะมีไฟฟ้าใช้เองเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามแก้ปัญหาที่ต้นสายปลายเหตุคือคนไทยยังจนอยู่ถ้าเราทำให้เขาหลุดพ้นจากความยากจนปัญหาทุกปัญหาจะ ผ่อนคลายแล้วจะเป็นท่านสสจะสมหวังในประเทศนี้ท่านจะมีความสุขในประเทศนี้ถ้าเราช่วยกันแก้ปัญหาความยากจนช่วยกันแก้ไขปัญหาชีวิต พี่น้องเกษตรกรอย่างยั่งยืนเพราะทุกรัฐบาลพยายามที่ซับซิไดทุกรัฐบาลพยายามที่ช่วยส่งงบประมาณลงไปเพื่อจะทำแต่สิ่งที่เราเป็นคนจำนวนมากหรือประเทศเรามีปัญหาที่ค้างคามาเป็นจำนวนมากเนี่ยงบประมาณแต่ละปีมันลงไปเนี่ยมันไม่ทั่วถึงเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันเป็นกำลังในการที่จะเปลี่ยน แนวคิดหรือเปลี่ยน นโยบายที่สิ่งที่ใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะครับผมก็ฝากท่านสสเดี๋ยวมาช่วยกันทำผมเห็นเห็นด้วยกับท่านสสอย่างยิ่งที่ท่านสสเป็นห่วงในมิติของพี่น้องเกษตรกรตรงกับผมเลยครับเพราะผมต้องการสร้างเงินบาทแรกของแผ่นดินนี้ให้ได้เงินบาทแรกของแผ่นดินนี้คือเงินจากดินเงินจากน้ำเงินจากหญ้าซึ่งสำคัญกว่า เงิน จี ดี พี ตัวใหญ่ ผมยกตัวอย่างอีลอนมัสก์มาเกิดเมืองไทยอีลอนมัสก์กินข้าวสามมื้อเหมือนกับพี่น้องเกษตรกร อีลอนมัสก์ไม่ได้ไปทานข้าวบ้านท่านแต่อีลอนมัสก์รวยมหาศาล แต่ท่านบ้านท่านลูกหลานจะขายของได้ท่านต้องทำให้พี่น้องเกษตรกรมีเงินมันถึงจะเป็นกำลังซื้อถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตัวเลข จี ดี พี ไม่มีความสำคัญเท่ากับ ตัวเลขที่ท่านกำลังคิดจะทำอยู่นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในแผ่นดินไทยนะครับที่จะต้องช่วยกันแก้ในฐานะที่เราเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผมเป็นรัฐมนตรีผมคิดเรื่องนี้อย่างจริงจังเลยครับ ท่านจะเห็นได้แน่นอนผมไปทุกเวทีนะครับพูดเรื่องนี้ครับเงินบาทแรกของแผ่นดินครับครับขอบคุณครับท่านประธานขอบคุณท่านสสครับ
ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับ นะโอเคนะครับ ก็ ขอบคุณท่านผู้ ยื่นกระทู้ถามแล้วก็ท่านรัฐมนตรีนะครับ